แวบ ไป CARNIVAL มาครับ CARNIVAL CARNIVAL ครับผม
สวัสดีค่ะวันละกรีน
สวัสดีครับ
EP นี้นะคะ เราขอเสนอสินค้าจากแบรนด์ Carnival เมื่อซีซั่นที่แล้วของรายการวันละกรีนนะคะ
CARNIVAL
เราเคยได้รีวิวคอลเลกชัน
ใช่
Green Label ของ Carnival ไปแล้วเธอแต่ว่าล่าสุดที่จะต้องมาถ่ายเพิ่มอีก
ใช่
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาได้ออกคอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาเลยจ้า
อ่า เอาสิ
และคราวนี้ยังคงคอนเซปต์ green เหมือนเดิมเรียกว่า
เหมือนเดิม
สาย green ที่ติดตามแบรนด์ Carnival ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็มาติดตามกันนะคะว่าคอลเลกชันใหม่ของเขาเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเล
เดี๋ยวเลย
ย
แวบ ไป CARNIVAL มาครับ CARNIVAL CARNIVAL ครับผม
สินค้าที่มาใหม่นะคะ ก็มีเป็นพวกหมวกพี่ตูต้าซึ่งเรากำลังใส่อยู่มันเลิศมาก You make the world a better place
หมวกเอ้ย ใช่ เอาสิเอาสิอันนี้ก็
เห็นนะชัด You make the world a better place เธอน่ารักมาก
yeah you made the better ไม่ได้ว่า place ให้ feel แบบเพลงไมเคิลแจ็คสันยังไงไม่รู้นะ
เออ heal the world heal the world วะ
<laughs> We are the world นะครับประมาณนี้
heal the world ในปีนี้นะคะ ทาง Carnival ก็ยังร่วมกับ SC Grand เหมือนเดิมกับเมื่อปีที่แล้วพี่ตูต้า
ใช
เรียก่ว่าสิ่งทอต่างๆที่มาจาก SC Grand เนี่ยล้วนมาจากผลิตภัณฑ์ที่มาจากการรีไซเคิลทั้งนั้นเลยพี่ตูต้า เขาได้ทำการปั่นย่อยนะคะ พวกผลิตภัณฑ์รีไซเคิลต่างๆ ว่าจะเป็นขวดพลาสติกเอยหรือว่าอะไรเอยเนี่ยให้มาเป็นเส้นใยมาเป็นเส้นทอแล้วก็มาทอขึ้นใหม่เป็นคอลเลกชัน
ใช่ ใช่
Green Label ตัวนี้จ้า
เอาสิและสิ่งที่มันปังกว่านั้นนะครับคือการที่ว่าเจ้าSC Grand นะครับเวลาที่เขาผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสามารถระบุได้เป็นตัวเลขเลยพี่ลี่เพราะว่าใช่เพราะเวลาเราผลิตทีนึงอ่ะมันจะมีปริมาณน้ำเอยปริมาณแสงปริมาณที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคือ
เฮ้ย อืม อืม อืมอืม
เช็คได้หมดเลยแล้วก็จะมีอีกวิจัยนึงครับเขาเรียกว่าวิจัยที่ชื่อว่า Life Cycle Analysis เป็นการนะครับเป็นวิจัยที่ดูว่าผ้าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีวงจรมาจากไหนบ้างก็คือใช้ผ้าปุ๊บเราตรวจสอบได้เลยว่าแต่ละอันมาจากไหนมีที่มายังไงอะไรเงี้ย
อืม เรียกได้ว่ามีที่มาที่ไป ถ้าเกิดสมมติว่าคนอยากที่จะเช็คย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือทาง SC Grand สามารถที่จะระบุได้หมดเลยว่าทาง่แบรนด์เราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขนาดไหนเธอ
ใช่ ใช่ ใช yes ถูกต้อง
โอเคค่ะ พูดมาขนาดนี้ถ้าเกิดฉันอยากที่จะซื้อคอลเลกชันเนี่ยเธอฉันอยากได้หมวกใบนี้ฉันอยากได้กระเป๋าอยากได้เสื้อตัวนี้จะต้องทำยังไงจ๊ะ
ถ้าจะซื้อได้นะครับไปเลยครับที่เว็บไซต์นะครับหน้าเว็บไซต์ของเขาชื่อว่า carnivalbkk.com ได้เลยครับผม
แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะสำหรับชาว ECOLIFE ของเรานะคะ ทาง Carnival ใจดีนะคะ ส่งของมาให้ทางเรา redeem ด้วยเธอ
เอาสิ
ใครที่อยากได้อยากได้ฟรีไม่ใช่อะไรอะ
เอาสิเอาสิ
ใครที่อยากได้เนี่ยจะสามารถที่จะเข้ามาเล่น สแกนต้นไม้หรือว่าทำการปฏิเสธพลาสติกเพื่อจะได้รับ Eco Point แล้วก็เอา Eco Point นั้นนะมาแลกแต้มเป็นของ redeem แบบนี้ได้เลยจ้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
แบบนี้เลย
Facebook ECOLIFE นะคะ แล้วก็ถ้าอยากกด redeem เนี่ยต้องมากดในแอปพลิเคชัน ECOLIFE App จ้ะ พูดขนาดนี้ก็ต้องโหลดแล้วปะฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
Green Label สุดยอดเท่เก๋
ลุยไปเลย
street รักโลก คือ Carnival Green Label ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับเท่เก๋ street รักโลกต้องนี่เลยค่ะ